ป้อมแล้ว อืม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 อือหือ เป็นไงครับ อือหือเป็นไงครับโดนดาวกระจายไปหนึ่งชุดถึง โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ RoV เซิร์ฟเบต้าเวียดนามอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ ที่มีชื่อว่า Hayate นะครับให้ได้รับชมกันนะฮะและวันนี้นะครับผมก็จะมาออกไอเทมเป็นสาย slow นะครับเพราะว่า skill หนึ่งของฮีโร่ตัวนี้นะครับเวลามีอ่า Force Cap แล้วนะครับจะถือว่าโคตรโกงเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะโกงยังไงนะครับ ถ้าตอนนี้นะครับผมก็ยืนเลนกับเซฟเฟนี่นะครับผมนะชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นไอเทมนะครับก็คือทารอนนั่นเองครับชึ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 บนี่ skill หนึ่งนะครับถือว่ามีระยะที่ไกลนะครับแล้วก็แรงมากๆนะครับและสามารถทะลุได้ด้วยนะครับผม ชึบโอเคไปเลเวลสองแล้วนะมาเก็บ creep ตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้เงินเร็วขึ้นนะครับ ชึบเอ้ยนี่ของพี่น้องแต่ไปแย่งกันไซยากเลย นี่แล้วก็ skill หนึ่งนะครับสามารถเคลียร์ creep ได้เร็วมากๆนะฮะ นี่ชึบชึบ ชึบนี่ อย่างแรงนะครับ แต่ว่านะครับ skill หนึ่งของฮีโร่ตัวนี้ไม่สามารถติด cri ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถดูดเลือดได้นะครับแต่ว่ามีความสามารถในการโจมตีแบบ True Damage นะครับนั่นก็คือ การโจมตีแบบความเสียหายสีขาวอ่ะนั่นก็คือทะลุเกราะเข้าไปนั่นเองนะครับแต่ว่ามันก็ต้องเก็บสัญลักษณ์มังกรให้เต็มด้วยนะครับ นี่ แล้วเวลาการโจมตีปกติของเรานะครับการโจมตีปกติ ดาวกระจายของเรานะฮะมันจะเด้งไปโดน creep อีกประมาณสองตัวนะครับทำให้เราแบบ โจมตีได้ ไกลยิ่งขึ้นนะฮะและสามารถเคลียร์ creep ได้เร็วนะฮะ ชึบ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 เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าไอ้ไงนี่ไง ชึบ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  ชึบ ชึบโอ้โหรอด เอาตัวหลังก็ได้วะ นี่ไงจึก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 อือระยะประชิดไม่รอดครับ ได้ buff มาใช้ฟรีๆนะฮะ โอเคเลเวลสี่แล้วนะครับได้ ulti มาแล้วนะครับส่วน ulti นะครับก็มีความคล้ายคลึงกับ skill หนึ่งนะครับ ก็ถ้าสัญลักษณ์มังกรเราเต็มนะครับ ความเสียหายจาก skill damage ของ ulti เรานะครับก็จะเป็นความเสียหายทะลุเกราะนั่นเองนะครับ จึกจึกจึกเอ้ยอย่านะพี่มี buff แดงนะน้อง นี่ไง ulti ยัดไปดิอืมเจ็บไม่รอดแล้วล่ะอย่างเงี้ยไม่รอดแล้วล่ะโอเค นี่แหละครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าสัญลักษณ์มังกรมันใกล้เต็มนะครับ เราสามารถที่จะ skill ulti ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายที่แรงมากๆนะครับ สามารถ combo ได้ใน combo เดียวก็น่าจะตายแล้วนะฮะ อันนี้เราโชคดีนะครับที่เรามี buff แดงนะครับทำให้ skill หนึ่งของเรานะครับ มันยิง slow นั่นเองครับ ชึก ชึก นี่ นี่ฮะ จะเห็นได้ว่าเคลียร์ creep เร็วมากๆนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะครับ skill หนึ่งนะ เพราะว่ามันสามารถยิงได้เป็นแค่แนวเส้นตรงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับศัตรูสามารถที่จะหลบเราได้นะครับ แต่ว่าเราก็ระหว่างที่เราปาดาวกระจายไปนะฮะ เราก็สามารถที่จะเดินไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่การปาดาวกระจายเราก็ต้องกะระยะให้ดีนะครับ ว่าเราจะปาไปในทิศทางไหนนะฮะ แล้วถ้ายิ่งปาโดนทุกดอกนะครับ รับรองเลยว่าเจ็บเข้าเนื้ออย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีหักลบค่าเกราะใดๆแน่ๆนะฮะ ถือได้ว่าโคตรโกงนะครับฮีโร่ตัวนี้ รู้สึกว่าฮีโร่ที่มาใหม่ๆนะฮะจะโกงอะไรขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ใช้ mana อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าจะเป็นการเก็บพลังงานสีเหลืองๆแทนนะครับ พลังงานนี้นะครับเราก็จะได้มาจากการโจมตีปกติด้วยนะครับ แล้วก็ได้มาจากการที่เราปาดาวกระจายโดนด้วยนะครับ จึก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  หนีรอดว่ะ โอ้โห แบ็กแมน ฮัลโหล นี่มันไม่ใช่ที่หลับที่นอนแล้วไว้เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำซ่า เดี๋ยวทำซ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ใช้ดาวกระจายตอดไปก่อนนะครับ จึ๊บ นี่ไง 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 อืม เจ็บหนักไหมล่ะ ถึงจะไม่ตายแต่เราก็สามารถทำจังหวะให้เพื่อนได้นะฮะ นี่ เฮ้ย เอ้ย แล้วฟลอเรนติโนมาอย่างงี้ จึ๊ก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  อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค ได้ครับ ทางที่ดีนะครับ เราต้องรักษาระยะห่างไว้ให้ดีนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ใกล้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น carry เนาะ เลือดก็ค่อนข้างน้อยนะครับ และอีกอย่างครับ ฮีโร่ตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับ เมื่อมีฮีโร่หรืออะไร เออ น่าจะเป็นฮีโร่อย่างเดียวอะนะ เวลามีฮีโร่เข้ามาใกล้นะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ นี่ไง มันจะมีวงสีแดงๆขึ้นมาที่ตัวนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าแจ้งเตือนว่า เฮ้ย มีอะไรเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ย เออ โอ้โห อือหือ โอ้โห แต่ละตัวเลือดอย่างน้อย มันน่าจัดนัก มันน่าจัดนัก จึ๊ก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  ไม่โดน โอเค แล้ว skill สองนะครับ ก็ใช้หนีได้นะครับ มันก็จะเป็นการพุ่งออกมานะครับ แล้วก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นระยะหนึ่งนะฮะ โอ้ อย่างโกง โอเค ไม่มีใครสนใจเลนข้างเลย บ้าเอ้ย ไปออแต่กลาง เนี่ยเขาเนียนมาจะแตกอยู่แล้ว จึ๊บ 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 เอ้ย เออ เอาละ ชิบหายละ เพื่อนบวกกัน เพื่อนบวกกันยับละ ชิบหายละ ตายหมดแล้ว อือหือ น้อยอย่างนี้ ปั่นอันติไปดีครับ นี่ไง อืม แตกหมด เลือดน้อยอย่างนี้ ปั่นอันติไปดิ สกิลมันก็จะคล้ายๆ เอ่อ ฮีโร่ตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ในเกม แอล โอ เค นะ ก็ เอ่อ น่าจะเป็นตัวปืนที่เป็นพี่ชายของ วิโอเลต นะครับ สกิลเหมือนกันเด๊ะเลยนะ เช็ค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  เฮ้ย อื้อหือ อย่างแรง โอเค ตอนนี้ก็ได้เจาะเกราะมาแล้วนะครับ ชึบ โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องการจำนวนโกค่อนข้างเยอะนะฮะ ในการออกไอเทมนะครับผม และเกมนี้นะครับผมก็จะพยายามเล่นแบบ safe ที่สุดนะครับ ผมจะไม่ตายนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราตายนะครับ เราก็จะสูญเสีย การเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเงินไปด้วยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ เอ้ย เฮ้ย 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 อือ อืม มาดิ เดี่ยวก็ได้นะ นี่ไง ปั่นอันตีไปเลยครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ชิบหายละ คือถ้าโดนอัน อันตีมันจังๆแบบนี้เราก็ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหลบก่อนนะ เฮ้ย ใจเย็นแม่สาวน้อย พี่ไม่สู้หรอก พี่เป็นคนไม่สู้คน เดี๋ยว ตอนนี้เราต้องมากันกลางก่อนว่ะ เพื่อนบวกกันยับเลยว่ะ แล้วพลาดด้วยนะ เนี่ย นี่ครับ อย่างที่บอกนะฮะ เวลามีฮีโร่เข้ามาใกล้นะครับ มันก็จะมีวงสีแดงๆขึ้นมานะฮะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น หรือว่าทำให้เราตีแรงขึ้นหรืออะไรสักอย่างนะครับ วงที่ขึ้นมานะครับ มา ก็เอาดิ มาดิ อืม ฟลอเรนติโน อืมอืมอืมโดนนะน่ะ โดนนะน่ะ โอ้โห แล้วเพื่อนเราโดนกระสุน โอ้ทุย โดนกระสุนปืนกลสาดตาย ชิบหายละ เขาโถมแล้วเว้ยเพื่อน โอ้โห เดี๋ยว เซฟเฟล่านี่แม่งก็ป่วนชิบหายเลย อืม ชิบหายละ เอาไงวะเนี่ย พลาดว่ะ ไม่เป็นไรครับ ถึงจะพลาดนะฮะ แต่เราก็ไม่ควรออกไปให้แบบลึกเกินไป หรือไม่ควรออกไปแจกนะครับ ยังยังหรอกยังหรอก ชึบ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 อ้าวเอาไงล่ะเอาไงล่ะ เอาไงล่ะอืมอืมอืมชักจะเปรี้ยวเกินไปแล้วน้อง อะไรเว้ยอะไรเว้ย เออ เออโอ้ เนี่ยครับถ้าเราปาดาวกระจายไม่โดนนะครับเราก็จะไม่มีหลอดพลังงานไว้ใช้ skill นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ค่อนข้างน่ากลัวพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ skill ไม่ได้เราก็สู้เขาไม่ได้นั่นเองนะ เนี่ยเราต้องปาดาวกระจายให้โดนแล้วก็ปาไม่โดนอยู่ดี อย่างที่บอกเพราะว่าดาวกระจายของมันมันมันจะเป็นเส้นตรงนะครับเพราะฉะนั้นศัตรูมีโอกาสที่จะหลบได้ไอ้เชี่ยชิบหายช้าไป เอาไงครับเอาไงเออเดี๋ยวดิ มันโดดว่ะ โอเค อืมหิวนะก็ตายไปดิ โอเคตอนนี้เราก็ได้ Frost Cap มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการที่ฮีโร่ตัวนี้มันมี Frost Cap มันโกงยังไงนะครับนี่ ชึบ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  โอ้โหแล้วมี buff แดงอย่างงี้ ชิบหายดิ จึบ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 นี่ไงนี่ไงคือความโกง นี่ไงคือความโกงนี่ไงอืมอืม จึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พลังงานหมดว่ะ ก็คือปกติ Frost Cap นะครับเวลาเราใช้ skill ไปแล้วมันจะอ่ามีสีฟ้าๆขึ้นมาที่ตัวที่ตัวหรือที่มือวะเอ่อขึ้นมาที่มือแล้วกันนะฮะ มันก็จะทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปของเราติด slow ใช่ปะแต่ว่า skill ของฮีโร่ตัวนี้นะครับผลของ ไอเทม Frost Cap นะครับมันจะออกไปพร้อมๆกับการปาดาวกระจายนั่นเองครับซึ่งมันจะทำให้ศัตรูติด slow ตั้งแต่การโดนดาวกระจายนะฮะแล้วมันจะทำให้เราสามารถปากระจายได้อย่างต่อเนื่องทำให้ศัตรูไม่สามารถหลบดาวกระจายเราได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไอเทม keyword ของตัวนี้เห็นไหมเวลามันโดนดาวกระจายเรานะมันก็จะติด slow นะครับทำให้มันหลบ ดาวกระจายของเรายากขึ้นนะครับ มันจะทำให้ตัวฮีโร่ตัวนี้เก่งมากนะครับเมื่อมีไอเทมชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันจะเก่งยังไงนะ มาเด็กก็มาเด็กเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห แจ๊ะแจ๊ะนี่ ปั๊บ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 นี่ ทั้งหนืดทั้งแรง ปั๊บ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  ปั๊บ อืมหิวนะ โอเคตอนนี้ก็ได้มุรามาสะมาแล้วนะ ยังไงยังไงอืมไม่กลับไม่กลับ ไม่กลับ ปั๊บ ปั๊บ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 อือหือระยะเผาขน นี่ครับการที่เรามี Frost Cap นะครับมันก็จะทำให้ศัตรูติด slow นะฮะแล้วก็จะไม่สามารถหลบ skill เราได้ง่ายๆนะฮะ มันทำให้ฮีโร่ตัวนี้มีความโกงขึ้นมาทันทีเมื่อมีไอเทมชิ้นนี้นั่นเองนะครับ อืมแตก มาดิมาดิมาดิ เข้าใกล้พี่ไม่ได้หรอกน้อง เข้าใกล้ไม่ได้หรอกน้อง skill หนึ่งของเรานะครับไกลมากนะฮะถ้าโดน ดาวกระจายตั้งแต่ดอกแรกนะครับรับรองว่าติด slow นะฮะนี่มันก็จะเป็นอาการประมาณนี้แหละนะครับ เดินไม่ออกนะฮะเดินไม่ออกแถมยังโดนดาวกระจายต่อเนื่องอีกนะฮะรับรองว่าโคตรป่วน ชึบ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 เออเออใกล้ไปละใกล้ไปละฟอริติโนใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นดีใจเย็นดีโธ่ อะไรจะหิวกระหายขนาดนั้น แค้นอะไรกูเนี่ย โอเคเรามาอัปเดตสกอร์กันหน่อยนะครับสกอร์ตอนนี้ก็ เราฆ่ามาได้เก้าตัวเลยทีเดียวนะครับและก็ยังไม่ตายสักตัวนะฮะแล้วก็ได้ assist มาถึงสิบเอ็ดเลยทีเดียวนะ ก็ถือว่าทีมเราก็เล่นดีพอสมควรนะครับแล้วที่สำคัญเราก็เล่นดีด้วยแหละ <laughs> นี่ได้มังกรใหญ่ละ โอเคเก็บ buff ไป อ้าวชิบหายละ หายละเพื่อนมาช่วยละชึบชึบชึบไม่โดน นี่ carry ที่ดีคือการยิงฟรีอยู่ข้างหลังนะครับ มันคือสโลแกนของ carry นะฮะ ชึบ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 นี่มันก็จะติด Frost Cap ที่ตรงปลายๆนะฮะทำให้ ศัตรูหลบ skill ดาวกระจายเรายากขึ้นนั่นเองแล้วชิบหายแล้วเพื่อนเราทำไมเข้าไปตายกันทีละตัวอย่างนี้แล้วเฮ้ย ปั่นอันติไป โอ้โห อย่างแรง ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย มันโดดว่ะ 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 ยิงไปก่อน ยิงไป โอเค ชนะไฟท์นะครับผม ดันดีกว่า ดัน ดันเพื่อน ดัน นี่ เอาป้อมกลางคืน ชึบ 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 เฮ้ย ตะกี้ผมเพิ่งสังเกตว่าสกิลการโจมตีปกติของฮีโร่ตัวนี้นะครับ มีผลต่อป้อมด้วยนะฮะ ตะกี้จะเห็นได้ว่าป้อมมันจะมีสัญลักษณ์มังกรขึ้นมา เออ เอาเรื่องว่ะ โอเค เซตไอเทมก็เต็มแล้วนะ บอกได้เลยว่ายิ่งถ้าได้เฟลเลอร์ทูธมาแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เรามี buff ซ้อนทับกันถึง สามสี่ buff อยู่เนี่ย โดนเข้าไปไม่กี่ดอกก็ตายแล้วนะฮะ นี่จึ๊ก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 นี่ติดหนืด ทั้งติดหนืดทั้งแรง โอ้ บ้าไปแล้ว โอเค นาคอสเอาคองว่ะ เอาไม่ไหวซะละเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนมาช่วยแล้วเว้ย ชิบหาย
No, I gotta get it, got the sun setting fast, cause the winner always winning, and I'm so sick of class, always feeling like I'm in it, my mistakes never pass, going back to the beginning, uh, I steal lives, that's my prize, and I'm not surprised, I really came to my side, cause they recognize that all I do is try, and I ain't gonna hide what I got inside, my mind in a cast, cause it's broke from the past, good things never last, bad things get a pass, got scars on my back from the scratch in the past, if I got nothing left, then what's left shouldn't last, if a life's so vast, then we shouldn't waste that, keep your head up, pick yourself off the mat, and you gotta fight back, make a name, make it fast, make a change that'll last, and the pain's just a fad, uh.
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บอืม อืม อื มแตกไป
Hold me down, I'll still make it, I won't be left out. A good time is waiting and I'll make me proud. Just as time is fading, I'll look back and doubt
โอเค ได้ป้อมแล้ว อืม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 อือหือ เป็นไงครับ อือหือ เป็นไงครับ โดนดาวกระจายไปหนึ่งชุด ถึงกับตาย นี่แหละฮะ คือเซตไอเทมที่โกงที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ นี่ โอ้ คือตะกี้เซฟเฟนี่โดนดาวกระจาย แล้วติด slow อ่ะ แล้วไม่ แล้วมันหลบดาวกระจายเราไม่ได้ไง แล้วเรามีเฟนเลอร์ทูธแล้วอ่ะ เออ โคตรแรง นี่นี่ใครจะเอา โอ๊ย ไม่โดนวะ แบ็กแมนเราเอาแล้วฮะ แบ็กแมนเราเอาแล้วฮะ แต่เราไม่รู้จะช่วยไงครับ เพื่อนไม่มาสักคนเลยบ้าเอ้ย ตายฟรีเลยชิบหาย
The ticket man is to listen, man, uh, win a hand that you didn't plan, uh, the vision can't give up Better chance, uh, and I land on my feet and stand up. Never gonna give up till my dreams real. Never gonna give up till I'm a big deal. Never gonna give up till I can heal.
แจ๊ะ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 นี่ติดทั้งติดสโลว์ทั้งแรง ก็มาดิ นี่เข้าใกล้ได้ก็มาดิ อะไรมันจะโกงขนาดนี้วะ นี่ผมบอกได้เลยว่าถ้าฮีโร่ตัวนี้เข้าเซิร์ฟไทยนะฮะ ไม่แน่ว่าจะอาจจะไม่เปิดเป็นเหรียญก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยดาซี่อ่ะเข้าเซิร์ฟไทยไปแม่งโคตรโกงนะครับ ชึกชึกชึกอือหือ ทั้งหนืดทั้งแรง ทั้งหนืดทั้งแรง นี่สโลแกน เฮ้ย พลังงานหมดว่ะเฮ้ย เนี่ยฮะ อย่างที่บอกถ้าเราพลังงานหมดนะครับ เราก็จะไม่สามารถใช้สกิลได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปาดาวกระจายให้โดนแบบนี้ ชึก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  ชึกชึก เอาชิปหายละ ulti ผิด โอ้ แต่ก็ชนะ fight ว่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่า น่าจะจบเกมกันแล้วนะครับ โอเค ก็ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะครับ ผมก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบาย